สวัสดีปีใหม่ 2568 ครับพี่น้อง วันนี้ ก็ยังอยู่ที่เดิมครับที่สวนอ้อยของเรา สวนเกษตรสวนอ้อยของเรานะครับ วันนี้มารีวิวให้กับพี่น้องชาวเกษตร สวนอ้อย ได้มาดูถึง ผลผลิตที่เราได้ ทำการปลูกอ้อยไปแล้ว เราจะแบ่งเป็น4แถวนะครับ แถวที่1แถวที่2แถวที่3แล้วก็แถวที่4โล่งๆนะมีอยู่4แถว ใน4แถวแถวที่1อันนี้เป็น แดงฟินด้า แดงฟินด้าจากสวนกัลยากร แดงฟินด้า <coughs> 10หลุม 10หลุมนะครับแถวละ10 20 30 40แถวละ10หลุมอันนี้เป็น แดงฟินด้า อันที่2เป็นเขียวลาว นะครับเขียวลาว ที่เคยได้นำเสนอไปแล้ว นะครับเขียวลาว หลังจาก อ้อยได้มา1เดือนนะครับแต่กอเยอะเลยนะครับ แต่กอมาเกือบ10กอ อันนี้เขียวลาว10หลุม แต่จะได้หลุมละกี่ต้นเรายังไม่ทราบนะครับแต่ได้10หลุม แถวที่3นี้เป็น สุพรรณ1หรือว่ากบก1นะครับ2แถวนี้อันนี้แถวที่2นี่เป็น เขียวลาวจากสวนชโลธร แล้วก็แถวที่3เป็นสุพรรณ1ก็จากสวนชโลธร นะครับ อายุได้เกือบเดือนแล้วครับอันนี้ ชโลธรแต่แถวที่4ปัญหาคือแถวที่4นำ อ้อยโบราณมาปลูกแล้วนะครับ10หลุม ได้1หลุม ครับได้แค่นี้แหละ อ้อยสิงคโปร์โบราณ ครับวันนี้ได้อ้อยเหลืองมาผมจะมาปลูกทดแทนตรงนี้ ผมจะปลูกทดแทนอ้อยเหลืองอ้อยสิงคโปร์โบราณนะครับ จะปลูกทดแทน ก็ลองไปดู ท่อนพันธุ์ที่เราเพาะบ่มมานะครับ ขออนุญาตใช้เวลาสักนิดหนึ่งสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับมือใหม่นะครับ <laughs> ผมก็มือใหม่ อันนี้เรียกว่าอ้อยเหลืองไต้หวัน พี่น้องลองดูให้เขาเขียนมาจากต้นทางนะ เหลือง อ้อยเหลือง เขาบอกว่าเป็นเหลืองไต้หวัน มันมีขาวไต้หวันเหลืองไต้หวัน แต่อันนี้คือเหลืองไต้หวัน เรานำมาบ่ม ใช้เวลา 5 วันวันนี้ กับท่อนพันอ้อยสิงคโปร์ ที่ได้มาจาก อีกสวนหนึ่งนะครับอันนี้คืออ้อยสิงคโปร์ ดูดิครับอ้อยสิงคโปร์ วิธีทำเหมือนกัน ระยะเวลาเท่ากัน เอาวางไว้ข้างๆนี่เลยนะครับ นี่อ้อยสิงคโปร์สิงคโปร์โบราณ ไม่ว่าจะแช่น้ำ ไม่ว่าจะเป็นการบ่มทำเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกัน ของ เหลืองไต้หวันหรือว่าสุพรรณ1หรือว่าสุพรรณ50หรือว่าแดงฟินด้า หรือว่าเมอริซัสเขาจะเป็นแบบนี้หมดเลยพี่น้อง แต่ สิงคโปร์โบราณทำไมเป็นเช่นนี้ ยากจริงๆ อ้อยปราบเซียนไอเนี่ยอ้อยสิงคโปร์โบราณนะครับเก็บไว้ที่เดิมนะครับ คงจะต้องบ่มต่ออีกสักวันสองวัน ถ้าไม่ได้ก็คือ overload ครับวันนี้จะมาปลูก ท่อนพันอ้อยนะครับ วันนี้เราจะมาปลูกท่อนอ้อยเหลือง ไต้หวัน ครับวันนี้ ขออนุญาตดึงไปกันนะครับเก็บไปนะครับ ขออนุญาตนะครับ ไป เราจะปลูกนะครับ ให้ปลูกแถวนี้แหละครับ ตอนนี้เราลดเล็งน้ำแล้ว เตรียมหลุมเตรียมบ่อ นะครับเตรียมหลุมเตรียมบ่อ จำนวน10หลุม นะครับ เราจะนำท่อนพันอ้อย เหลืองไต้หวันท่อนไหนก็ได้ครับ ลงไปทำการปลูก วิธีปลูก เห็นไหมครับเขาเขียนว่าเหลืองไต้หวันนะครับ เหลืองไต้หวัน ครับก็ ทำไง ตามที่อาจารย์เขาบอก นะครับก็ ใส่ไปเลย ให้ตาอยู่ข้างๆนะครับให้ตาอยู่ข้างๆนี่3ตานะครับ1ท่อนมี3ข้อตานะครับ ผมจะปลูก หลุมละ2ท่อนพอนะครับ กดลงไป นะครับให้มันอยู่อย่างนี้ พอตีเลนก่อนนะครับต้องตีเลนก่อนนะครับพี่น้อง ตีเลนในหลุมนะครับให้มีความชุ่มชื้นเย็น อันนี้มี1 2 3 4 5 6มี6ข้อตา ครับ วางลงไปเลย ให้ ตามันอยู่ข้างๆ ตาสองข้าง นะครับ ตามอยู่สองข้างกดลงไปเลย ครับ แค่นี้ หลุมที่1ไปหลุมที่2ครับ เห็นไหมครับอันไหนออกมาก็เพียบหมดนะ แต่อ้อยสิงคโปร์โบราณทำไมมันไม่เป็นเช่นนี้ ครับ โอ้โห ยัวเยียไปหมดราก เอ้า ท่อนที่หนึ่ง ตีเลนเรียบร้อยนะใส่น้ำตีเลนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีเลนเรียบร้อยแล้วนะครับ เอา หน่อไว้ตรงข้างกดเลยไปเลยครับ กดไปเลย ดูรากมันนะ เพียบเลย ครับ อันนี้มีกี่ข้อ มี1ตา2ตา3ตา4ตา5ตา ได้5ตา จัดไปเลยครับพี่น้อง เอา ตามันอยู่ข้างๆ5ตา1ท่อนมี5ตา โอ้เจ้าของไร่เขา ใจดีครับ นี่คุณภาพจริงๆเจ้าของละ นะครับ โอเคครับขออนุญาตสาธิตเพียง2หลุมก่อนนะครับสวัสดีครับอ้อยเหลืองไต้หวัน